เอาละครับวันนี้นะครับบอกเก้าเล่าสิบขอต้อนรับนะครับคุณภราดรศรีชาพันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณนึกยังไงครับคุณถึงไปลงสมัครสสกันเนี่ยฮะยังไงฮะ
ครับคงต้องเท้าความนิดนึงนะฮะว่าจริงๆแล้วการลงสมัครสสครั้งนี้ผมไม่เคยคิดมาก่อนนะครับ
ฮะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วด้วยตัวของภราดรเองเนี่ยคือเป็นนักกีฬา
นัก
อืม
นะครับตั้งที่ใช่
เทนนิส อ่า
แต่ทำไมถึงสนใจหันมาลงการเมืองนะ
อืม
ฮะ
ฮะก็เพราะว่าหลังจากที่ได้วางมือไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็รู้สึกว่า สิ่งที่ผ่านมาที่เราทำเนี่ยคือเรียกว่าทำผลงานให้กับประเทศชาติ
อืม
นะฮะ
อืม
ถ้าตัวผมที่จะสามารถประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ให้กับชาติบ้านเมืองได้เนี่ยก็อยากจะใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ตรงนี้มาช่วยพัฒนาวงการกีฬาไทย
อืม
เขาบอกอย่างนี้บางทีเนี่ยการลงสมัครไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งทางการเมืองสนามการเมืองสนามเล็กสนามใหญ่นะฮะ
อืม ฮะฮะ ฮะ
จะมีเกี่ยวกับคำว่าไม้ประดับ
ครับ
คุณไม่กลัวคนจะมองคุณว่าคุณเป็นแค่แบบว่า
อืม
ผู้เข้าสมัครไม้ประดับนะ
อย่างนี้คือไม้ประดับใช่ไหมอย่างนี้คือไม้ป่าเดียวกัน
บ้าอะอย่างเงี้ยคุณรู้สึกไงถ้า
จะต่างกันตรงนี้
ครับ
เขาจะมองคุณว่าเหมือนแบบไม่จริงจังเป็นแค่ไม้ประดับไปแบบประดับทำให้มี
ครับ ครับ
อืม
ครับ
สีสันในการเลือกตั้ง
ครับจริงๆแล้ว
อืม
คนเรามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเขาอาจจะมองว่าเป็นไม้ประดับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาสามารถคิดได้
อืม
ครับ
แต่ในความคิดของผมแล้วก็ส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าการที่ผมเข้ามาเห็นสนใจลงการเมืองครั้งนี้คือด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเป็นประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็
อืม
จะใช้กีฬาพัฒนาชาติเพื่อที่
ครับ
พยายามที่จะผลักดันให้เป็นวาระของชาติ
อื
เขาบอกว่าอุดมการณ์ทางการเมืองคุณที่คุณแถลงไปเมื่อวานนี้
ม
ครับ
อ่า
หลายๆคนก็ด่าว่าเหมือนอ่านนะฮะแม่เขาบอกคุณอ่านเป็นไดอะล็อกมาบางคนก็ว่าอย่างนั้น
ฮะ ครับ ครับ
เขาบอกคุณแถลงข่าวเนี่ยคุณจะ มุ่งตรงไปที่การพัฒนาทางการกีฬา
ครับ
เหมือนที่วันนี้เราจะบอกบอลไทยจะไปถึงบอลโลก
อ่า อ่า
ครับ
เทนนิสไทยจะไปถึงไกลถึงขนาดไหน
ฮะ
อ่าบอลไทยจะไปถึงมวยโลกยังไง
อะไรยังไง
ครับ
นะครับคือหมายถึงคุณจะพัฒนาเกี่ยวกับวงการกีฬาบ้านเรา
ฮะ คือจริงๆแล้วการแถลงข่าวเมื่อวานเนี่ย การแถลงข่าวไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องพูดสดหรือว่า
อืม
เป็นสปีด
จะเขียนสคริปต์ใช่ไหม เพื่อความให้ความชัดเจนและแน่นอนในเนื้อหาที่เราต้องการจะสื่อ
อ่า ฮะ
ให้กับประชาชนคนไทยแล้วก็สื่อมวลชนทราบทั้งหมดเนี่ยเราต้องการ
ฮะ
ฮะ
ให้มันเป๊ะนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้พูดออกไปเนี่ยก็ครบถ้วนนะครับแล้วก็
อ่า อืม
ในเรื่องของการพัฒนากีฬา
อ่า
ผมเองไม่ได้คิดที่จะมาพัฒนาวงการกีฬาอย่างเดียว
อ
อืม
นะฮะแต่ว่าการที่จะใช้
ืม
เป็นตัวผลักดันให้เยาวชน
ฮะ
มีหัวใจนักกีฬามีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยซึ่งสิ่งนี้จะสามารถเข้าไปผนวกกับทางสังคมได้เพราะว่าทุกวันนี้ที่บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ก็เนื่องจากว่าประชาชนคนไทยเราเรียกว่าไม่มีหัวใจนักกีฬา
ฮะ อ่า อืม อื ม อ่า
คือขาดวินัยไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์
อ่า คุณจะเข้ามาพัฒนาตรงนี้มาดูแลตรงนี้
ใช่ครับฮะครับ
จะลงลึกตรงนี้เอ๊ะที่คุณมดดำถามก่อนเข้ารายการเรื่องอะไรนะบอกว่ารับเงินอะไรมา
ครับ
บางคนก็บอกว่าตอนนี้มันมีกระทู้ก็บอกว่าจริงหรือเปล่าบางหลายๆคนก็จะถามว่าจริงไหมฮะว่าบางทีเนี่ยคุณไปรับเงินก้อนมาจากพรรคการเมือง
อินเทอร์เน็ต
ครับ
อ่า
เพื่อเป็นสร้างสีสันเอาง่ายๆเหมือนเป็นการ PR พรรคการเมืองใหม่พรรคการเมืองหนึ่ง
อ่า
ครับ
อ่า
หรือเป็นการรวมพรรคการเมืองเนี่ยเป็นการ PR เข้ามาคุณรับเงินก้อนเข้ามาเพื่อทำให้พรรคการเมืองนั้นน่ะชื่อติดหูประชาชนในการเลือกตั้งหรือการโปรโมทมันจะได้ง่ายขึ้น
ครับ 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 ครับบอกได้เลยครับว่าในเรื่องของที่มีกระแสข่าวว่ามีเงินก้อนที่ทำให้ผมสนใจทำเล่นการเมืองจริงๆแล้วไม่มีเลยนะเพราะว่าผมมองว่า
อ่า อ่า
การเมืองไม่ใช่กีฬาที่จะต้องมีเงินรางวัลหรือ
ฮะ
อืมอืมอืม
จะต้องมีเงินก้อนที่จะต้องมาสนับสนุน
อืมอืมอืม
ครับ
ผมว่าเป็นการอุทิศตัวแล้วก็อาสาเป็นงานอาสาซะมากกว่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า
อ่า
ทุกวันนี้ผม สนใจหันมา เล่นการเมืองลงการเมืองเพราะ
อืม
ฮะ
ว่าใน1 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้รับใช้ลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยซึ่ง
ฮะ
อืม
เป็นรับหน้าที่เป็นโค้ชทีมชาติ
อ่า
ซึ่งใน1 ปีครึ่งที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าความสามารถของผมไม่ได้จำกัดอยู่ที่เทนนิสอย่างเดียว
อ่า
อ่า
ความสามารถผมสามารถที่จะพัฒนาวงการกีฬาได้เนื่องจากว่าประสบการณ์ที่ผมเจอมาในระ
อืม
ดับชาติซีเกมเอเชียนเกมหรือโอลิมปิกแม้กระทั่งการเดินทางในระดับอาชีพ
อ่า อ่า
ครับ
สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่ต่างประเทศทำจีนญี่ปุ่นเกาหลีหรือ
ครับ
อ่า
ประเทศในภาคยุโรปต่างๆเนี่ยเห็นพัฒนาการของเขาเยอะแล้วสิ่งที่เรายังขาดอยู่ก็คือสิ่งที่เรายังไม่เห็นมีใครไปเห็น
อ่า อันนั้นคือคุณพูดได้แต่ในอินเทอร์เน็ตเขาตั้งกระทู้ต่อว่ามานะเขาต้องขออนุญาตถามตรงๆเขาบอกว่าคุณจะทำได้ยังไง
ครับ ครับ
การเมืองคุณทำไม่ได้หรอกการมุ้งยังทำไม่รอดเลย
ครับ
ยังไงฮะเขาอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วถามว่า2เรื่องนี้เกี่ยวกันไหมไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะการมุ้งเรื่องของการมุ้งนะนั่นเป็นเรื่องของที่บ้านนะฮะแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่ภาพออกเห็น
อ่า อ่า ฮะ อ่า
ผมไม่เคยใช้ว่าผมไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตครอบครัว
ครับ
นะฮะเป็นสิ่งที่ผมตัดสินใจกับอดีตภรรยา
อ่า
ว่าผมต้องการที่ใช้ชีวิตแบบนี้เขา
อืม
อืม
สนับสนุน หลังจากที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเราสองคนยังสนับสนุนซึ่งกันและกันซึ่งภาพที่ออกมาก็ให้เห็นว่าอย่างนั้น
อ่า อ่า
ในงานแถลงข่าวเมื่อวานน้องฟ้าก็มาร่วมแสดงความดีแล้ว
อืม
อ่า
ก็ร่วมสนับสนุนว่า ดีเห็นด้วยที่ภราดร จะใช้เวลาทั้งหมดของภราดรเนี่ยสนับสนุนวงการกีฬาไทยแล้วก็พัฒนาเยาวชน
อ่ะโดยส่วนตัว
อืม
ถ้าสมมติจะถามมีคำถามคำถามหนึ่งจะต้องถามคุณ <coughs> คำถามนั้นมันจะถามว่าถ้าคุณมาเป็นนักการเมืองคุณอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรในระบบการเมืองการเมืองที่บางคนบอกว่า
อ่า
<coughs> การเมืองโบราณการเมืองแบบเดิมๆ
อ่า
ครับ
คุณเป็นคนรุ่นใหม่คุณเป็นบุคคลของสังคมคุณจะปรับเปลี่ยนอะไร
ครับผมมองว่าการปรับเปลี่ยนสังคมไม่ใช่หน้าที่หลักของผมนะหน้าที่หลักของผมมี2หน้าที่นะในเรื่องของกีฬา
อืม อืม
1ในการพัฒนาเยาวชน
อืม
ปลูกฝังให้เยาวชนมีจิตสำนึกมีหัวใจนักกีฬา
อืม
ซึ่งเยาวชนกลุ่มนี้ในอนาคต
ฮะ
จะทำให้บ้านเมืองไม่เป็นอย่างนี้
ครับ
อืม
นะเพราะในเมื่อรู้จักกฎเกณฑ์รู้จักวินัยรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยแพ้คือแพ้ชนะคือชนะไม่พอใจก็ให้อภัย
อืม ฮะ อ่า
นะฮะรวมมีความสามัคคีนั่นคือหนึ่งส่วนที่จะพัฒนาเยาวชน
คือคุณจะปลูกฝังเด็กๆนะครับพอโตมาหลังจากกีฬาแล้วเขาจะใช้ในชีวิตส่วนตัวประจำวันได้
ครับ ฮะ โดยใช้กีฬาเป็นสิ่งหล่อหลอม
อ่าโอเค
โอเคเข้า
ฮะ
ใจเหมือนที่เมือง
เข้าใจแล้ว
ใช่
อ่า
แต่คราวนี้มันจะมีคำถามหนึ่งฮะคุณบอลเดี๋ยวกลับมาจาก
อ่าอ่าอ่า พักอืม
โฆษณาจะถามคุณว่า
ครับ
สิ่งหนึ่ง เราสังเกตบุคคลที่มีชื่อเสียงดีๆมาดาราหลายๆคนที่แบบเคยดังมากๆวันหนึ่งไปอยู่ในสนามการเมืองส่วนใหญ่ผลตอบรับกลับมาจะเป็นลบ
อืม อืม นี่ไง
คุณไม่กลัวตรงนั้นบ้างเหรอเดี๋ยวกลับมาจะถามคุณคำถามนี้
ครับ ครับ
อ่า
ครับเดี๋ยวกลับมากับบอกเก้าเล่าสิบฮะ ก่อนนี้มี SMS เข้ามาถามคำถามคุณเยอะเดี๋ยวคุณจะต้องรีบตอบ
ครับ
คุณไม่กลัวเหรอฮะว่าคนคุณเป็นคนดังแล้วอยู่ดีๆคุณมาเล่นการเมืองปุ๊บภาพพจน์ส่วนใหญ่คนดังที่เล่นการเมืองติดลบหมด
ครับ ครับจริงๆแล้วตอบได้เลยครับว่าไม่กลัวนะครับเพราะว่า ผมต้องย้อนกลับไปนิดนึงว่าทำไมถึงไม่กลัวเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวผมเองเนี่ยอยู่ในวงการกีฬามา30กว่าปีเพราะฉะนั้นตัวผมถูกหล่อหลอมมาด้วย
อ่า
สภาพแวดล้อมของกีฬา
อ่า
มันจะต้องมีคำว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยตลอดซึ่งกลับมาคำนี้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นการที่ลงแข่งขันเนี่ยลงสนามเลือกตั้งเนี่ยเช่นเดียวกับการลงแข่งขันในสนามเทนนิสหรือสนามกีฬาทั่วไป
อ่า อืม
มีแพ้มีชนะ ต้องยอมรับในคำตัดสิน
คุณเตรียมตัวแล้ว
ครับ
เตรียมใจด้วย
ครับ
อืม
โอกาสจะสอบตกคุณก็มีสูง
ครับผมมอง
ไม่อายเหรอ
ผมมองว่าอย่างเงี้ย
ภราดรนะซุปเปอร์บอลนะครั้งหนึ่งเคยมีตุ๊กตาบาร์บี้ภราดรครั้งหนึ่ง
อ่า
ครับ
ภราดรเคยยิ่งใหญ่มากวันหนึ่งมาลงการเมืองคุณสอบตกคุณไม่
อ่า
ครับ
อายเหรอ
อย่างที่บอกฮะคือจะสอบตกหรือสอบผ่านเนี่ยผมมองว่า ไม่ใช่ประเด็นสำคัญของผมผมคิดว่า
อืม
ทุกวันนี้ที่ผมอยู่ณขณะนี้ผมคิดว่าผมประสบความสำเร็จ
อ่า
เออ
ในขั้นหนึ่ง
ถูกต้อง
ที่เรียกว่าต้องการที่จะอุทิศตนให้กับสังคมแล้วก็ประเทศชาติในการช่วยพัฒนาสิ่งที่เราถนัดที่สุด
อ่า อ่า
คือคุณถ้าสมมติในส่วนตัวคุณเป็นนักกีฬาคนแรกของประเทศไทยที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าเป็นนักกีฬาก็รวยได้
อืม อืม
ครับ
อันนี้คุณพิสูจน์ได้
อืม
ครับ
แต่
ถ้าผมจะถามในมุมว่าตอนนี้คุณมีข่าวเฉาเยอะมากเลย
ครับ
คุณมั่นใจว่าจะมีคนเลือกคุณ
ผมมั่นใจครับจริงๆแล้วข่าวทุกข่าวที่ออกมาเนี่ยก็เรียกว่าเราเป็นคนของประชาชนอยู่แล้ว
กลัวไหม อ่า
ซึ่งเราทำอะไรเราจะต้องมีการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นข่าวต้องตีออกมานะในมุมที่ว่าจะกลัวไหมว่าจะมีข่าวเช้าอะไรซึ่งผมมองว่า
อ่า อืม
ประชาชนเลือกในนโยบายเลือกในสิ่งที่บุคคลคนนั้นต้องการจะทำให้กับประเทศชาติ
อ่า โอเค
แล้วทำไมจะต้องเป็นคุณสุวัจน์ ลิปตพัลลภที่คุณไป
ครับ
ร่วมด้วย
เป็นนโยบายของทางพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินที่มีนโยบายชัดเจนในเรื่องของการพัฒนาชาติด้วยใช้กีฬาเป็นหลักอย่างชัดเจนและจริงจังผมมองเห็นว่าและที่ผ่านมาไม่ได้มีแต่นามธรรมมีรูปธรรมซึ่ง
อ่า อ่า
มีการสนับสนุนในด้านกีฬาอย่างชัดเจน
ฮะ
มีทัวร์นาเมนต์หลายๆทัวร์นาเมนต์เข้ามาในเมืองไทยทัวร์นาเมนต์อาชีพอย่าง
อ่า
Thailand Open ก็มีกอล์ฟก็มีทุกอย่างตอนนี้กีฬาเริ่มพัฒนาขึ้นเยอะซึ่งกีฬาสามารถสร้างเศรษฐกิจให้กับไทยได้
อ่า อืม
ขอถามเรื่องส่วน
อันนี้สำคัญอันนี้สำคัญอยากรู้คุณเชิญเลย
ถามสิเริ่มก่อนสิ ทุกวันถามสิ
อ่าคุณถามคุณทำไมคุณอยากถาม
ทุกวันยังอยู่บ้านเดียวกับนาตาลีอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ได้อยู่ครับ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่
ฮะไม่ได้อยู่
แล้วยังไงเลิกกันแล้ว
หึงไหมหึงไหมอ่ะหึงไหม
ไม่ต้องหึงหรอกจะถามเรื่องสมบัติก่อน
หึงไหม อ่า
บ้านแบ่งให้เขายังไงล่ะต้องขายเหรอ
ครับจริงๆแล้วเป็นข้อตกลงที่ผมกับนาตาลีเองซึ่งตกลงกันซึ่ง
อ่า
ความเป็นเรียกว่าปัญชาวต่างชาติของเขาเนี่ย
อ่า
มีความค่อนข้างชัดเจนถ้าบอกว่า
อ่า
yes คือ yes no คือ no ใช่ไหม
อ่า
ในการที่เราตกลงกันเนี่ยว่าโอเคถ้าเราอยู่กันไม่ได้แบบสามีภรรยา
อ่า
ถ้างั้นเราถอยหลังหนึ่งก้าวเป็นเพื่อนกันมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
เป็นเพื่อนกัน แต่หลายคนก็บอกคบกับทาทานะ
<laughs> ไม่มีครับ
คุณคิดเองหรือเปล่าฮะคุณคิดเอง
อินเตอร์เน็ตไงอินเทอร์เน็ตไง
เอ็นนั้น
ไม่เนี่ยแหละนึกของจริงไม่มีหรอกถามจริงๆเถอะว่าสรุปแล้วบ้านหลังนั้นสินสมไม่ได้เป็นสินสมรส
อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตไง
ไม่ได้เป็นสินสมรสครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่าบ้านหลังนี้เราซื้อก่อนที่จะมีการแต่งงาน
อ่
อ๋อ
ครับ
สรุปแล้ววันนี้นาตาลีก็ย้ายออกไปแล้ว
า
ในอยู่ที่อื่นเหรอครับ
อยู่ที่อื่นแล้ว
แล้วตอนนี้ใครอยู่เรือนหอ10 ล้านใครอยู่
ผมอยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวมีสาวๆมาไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มีตอนนี้ทำเพื่อประชาชนอย่างเดียว
ครับ ทำเพื่อประชาชนเดียวครับ
นาตาลีมีแฟน
ไม่น่าจะมีครับ
แต่เขามีข่าวว่ามีแฟนนาตาลีเกลโบว่ามีแฟนใหม่เป็นหนุ่มชาวสิงคโปร์ล้อหล่อ
สิงคโปร์
ครับจริงๆแล้วก็ไม่ทราบแต่ว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยตัวผมเองและตัวน้องเขาเองจะมีใครเข้ามาในชีวิตก็เรียกว่าเปิดประตูให้ทั้งสองคน
คุณไม่หึงเลย
ไม่หึงครับ
แล้วไอ้ยาฟิตเปียฟิตปังคุณยังทำอยู่ไหม
ก็จริงๆแล้วก็ยังทำธุรกิจขายอาหารเสริมด้วย
เขาบอกว่าที่เลิกกันเพราะคุณกินยานี้มากเกินไป
คงไม่ใช่
บอกทำกันบ้านหนักเกินไปฟังน้องฟ้าเลยไม่ไหวแล้ว
จริงๆก็คงจะหลายหลายเรื่องด้วยที่ทำให้เวลาเรามีไม่ตรงกันก็เรื่องทำธุรกิจด้วยแล้วเฉพาะตอนนี้ลงการเมืองด้วยก็คงทำให้เวลา
เกี่ยวกับยา
ไม่เกี่ยวกับยาครับ
ไม่เกี่ยวกับยา
ภราดรฮะถ้าสมมติวันนี้เอ๊ะ คุณภราดรคุณอะไรคุณทอมก็สนิทกับคุณภราดรคุณทอมที่คุณสนิทด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่สนิทเลยครับ
คุณทอม
สนิทตรงไหนไม่ทราบ
ครับ
คุณภราดรนะวันหนึ่งถ้ามีนักการเมืองชื่อภราดรศรีชาพันธ์คนไทยจะเห็นอะไรกับการเมืองที่ภราดรไปเป็นหนึ่ง
อ่า
ครับ
อ่า
ใน
ครับ
สภาอันทรง
อ่
ครับ
เกียรติ
า
ครับผมมองว่าพรรคการเมืองทุกวันนี้ยังขาดหายบุคคลที่
ทุกวันนี้
มีความเชี่ยวชาญชำนาญในแต่ละด้าน
รวมถึงรุ่นใหม่ด้วย
รวมถึงรุ่นใหม่ด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
ในทุกพรรคการจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญในหลายด้านอย่างตอนนี้กีฬามีบทบาทสำคัญในการช่วยพัฒนาชาติซึ่งผมมองว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ
อืม โอเค
นะครับตรงนั้นที่เราจะได้เจอกัน
ครับ
ฮะ
วันนี้นะครับเราได้รู้จักแล้วก็ได้เห็น vision ของเขากับคนรุ่นใหม่โดยส่วนตัวอยากจะเห็นการเมืองไทยเป็นอะไรที่รุ่นใหม่
ฮะ ฮะ
ดีใจที่มีคนรุ่นใหม่อย่างเงี้ย อาสาที่จะพัฒนาประเทศ
ครับ
รออยู่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ขอบคุณภราดรศรีชาพันธ์ครับ
ครับ
โอ